วัดเกมลุงจะมาทำใบงาน Torque Control นะครับต่อวงจรเลยครับ 10 โวลต์เข้าขา R1 ทางซ้ายนะครับ 0 โวลต์เข้าขา R1 ด้านขวานะครับ ขา R1 10K ตรงกลาง เข้าที่ บวกของโหมดนะครับ ขาด้านขวาของ 10
ผมยืนอยู่
R 10K เข้าลบนะครับของโหมด แล้วก็บวกของโหมดเข้า ขาบวกของดิจิตอลโวลต์มิเตอร์นะครับ ขาลบของโหมดเข้าขาลบของดิจิตอลมิเตอร์นะครับ มาดูโปรแกรมเลยนะครับ PN 001 Control Mode Selection นะครับ ปรับเป็น 2 ครับ Torque Control Analog Command นะครับ
ไม่ถ่ายครับ
ถ่ายสักแป๊บนึงไอ้เหี้ย
แล้วไป
ไม่ถ่าย
013 ครับ
มึงก็อยู่คนเดียว
PN 013 Number 1 Torque Limit นะครับ ปรับเป็น 100 ครับ ไปที่ 302 นะครับ
มึงจะบัง
ธนาคาร หลังจาก
PN 302 Speed Command Scale นะครับ
ทำอันนี้ด้วย นะ
เป็น 200 นะครับ
ไม่รู้มันไม่ว่างมาที่แล้วก็
31 PN 312 Soft Start Acceleration Time นะครับ
ทำเดียวแล้วก็เดียวแล้วก็
ปรับเป็น 10 ครับ
แล้วก็
Soft Start Deceleration Time นะครับ PN 313 ปรับเป็น 10 ครับ
ขอบาทดีกว่า
PN 314 ครับ S Cube Acceleration Slash Deceleration Time Setting นะครับ ปรับเป็น 10 ครับ
มันต้องแบ่งกัน
318 นะครับ PN 318 Torque Command
ได้ด้วย
Direction
ทำ
Designation Selection นะครับ ปรับเป็น 1 ครับ Method for
ใส่สายอะไร
designating the direction for the
ทำอะไรบ้าง
torque command by digital input T-sync นะครับ 31 PN 319 Torque Command Scale ปรับเป็น 10 ครับ
บ้านดีกว่า
321 PN 321 Speed Limit Value Setting
อยู่กิน
300 นะครับ
ใช้เล็บหกกันก่อน เฮ้ยมีกระเป๋ากูมีเอาโต๊ะก่อน จริง
ออนไลน์เลยนะครับ
เป็น หนึ่งสอง
มึงจะไปนั่งหนานานไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
กูนั่งร้อนเนี่ยผมว่าเลย
หามาก่อน
ไม่ได้หามาหรอก
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยดู ที่ถ่ายที่นั่นน่ะ รอ
ปล่อยแม่ง
ปิดเคลียร์พื้นที่เสร็จปุ๊บ
แล้วกดถ่ายเสร็จก็ไปเนี่ยเราปล่อยแม่งเลย
ค่อยดู
ไม่ชอบหน้าไอ้เหี้ย
เบื่อ
ใช่
แบบนี้
ไป
นนท์ก็เด็ก
เชียมหมด
ทำไม อยากของ
ไม่รู้จะถ้ามันแดก
ก็ลงเนี่ย
นี่นะครับ มาดูมอนิเตอร์นะครับ
ฮัลโหล
ไม่เป็นไร
เปล่าเปล่า เปล่า อยู่ร้านทำงานอยู่
ไม่ได้เลย
ทำไมเราเหลือยากแค่นี้แหละ
ติ๊กให้หมดเลยครับ
เพื่อนถ่ายคลิปอยู่
นี่นะครับ ดูที่กราฟครับ ผมตั้งไว้ที่300รอบนะครับ
หน้าเจหน้าเจ ทีซีเครื่องดู ไปเคลียร์ของเลย
อันนี้เป็น torque ต่ำนะครับ ผมจะสามารถจับได้
หมดน้องเสร็จก็กลับเลย บอกโบ้าน
นี่ครับ torque สูงผมจะไม่สามารถจับได้แล้วครับ จับไม่อยู่แล้ว ขอจบการทำรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ